สวัสดีครับ มาเลย จะมาให้ดูครับ นี่ครับ นี่คือ ID ของเซิร์ฟผม เดี๋ยวยังสร้างไม่เสร็จ นะ ชอบดังๆ เดี๋ยวดูก่อนว่า ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอสักครู่ เฮ้ย เซิร์ฟข้าทำไมมันเปิดไม่ได้ วะ <coughs> ทำไมมันเปิดไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นานหน่อย มันต้องรีบ เดี๋ยวจะให้ดู เซิร์ฟผมยังทำไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ไหนว่า เดี๋ยวจะมาแนะนำลิงก์
อาชีพไม่ไวไฟ
เดี๋ยว เด็กครับเด็ก เดี๋ยว พิมพ์ว่ารีมนะรีมเซิร์ฟเวอร์รีม ตั้งคำว่าเซิร์ฟเวอร์รีมเป็นรูป for NPC เปิดเข้าไป มันมี บัญชีตกลง นานหน่อยตรงนี้ โอ้ เสียงน้องเปิด YouTube อยู่ นี่ ครับ นี่ตรงนี้สามารถ ID ผมเหมือนกันนะครับ พอร์ตรหัส Open in Minecraft เข้าไปได้เลย สร้างได้ ตรงนี้ก็ปรับเป็นโหมดอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อ ตรงนี้ก็ปรับความเร็วก็ได้นะ ไม่รู้ใช่ไหม นูน แรงก็ไม่รู้ พุทบิต เพลเยอร์ปรับเอง ครับ ออกก่อน กลับ มาดูกันเลย เข้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ แบตหมดแล้วดูนะ ครับ แป๊บนึง ดังๆหน่อย
เป็นยูทูบดูหลักก้อนดูได้เลย มาเร็วๆ
ครับ แมว
กีเดินสายชาตินั้น
ไหน
มาว่าได้แล้วแบตชาร์จแบตหมดแล้ว ไปนอนเลยนอนเนี้ยไม่ต้องนอน
ก็ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน นี่คือกล่องผมเดี๋ยวดู นี่ครับ บ้านผมที่เคยรีวิวตั้ง 2 คลิปที่แล้ว วิธีการทำก็ทำยากเหมือนกัน มันต้องทำวงเวียน มาบอก มา ไม่ใช่ นี่ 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 วงเวียน
มีปัญหาพวกร่องลึกๆที่มันดูแก่
ครับ ทดสอบดูหน่อย ไม่เอา มามอง
เป็นกระจุดด่างดำต่างๆนี่
กำลังนั่งดูอยู่
แม่ปิดเสียงหน่อยหรอก
ปัญหาเราค่อนข้างเยอะแล้วเราหาวิธีการมาเยอะเหมือนกันนั่งดูไปเมื่อกี้
พี่บอลเคยทำอะไรบ้าง
เป็นสิวใช่ไหมฮะก็ถ้าเกิดเป็นก็จะไปกดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วไป
มันก็ไม่ค่อยดี
นะครับหรือว่าจะไปเข้าคอร์สหรือว่า ไปทำทรีทเมนต์หลายวิธีการมากที่ยุคปัจจุบันนี้ถ้าเราเดินไปคลินิกเราก็จะรู้สึกเอ้ยมันวางใจได้เลยสบายใจได้แต่มันก็มีผล สูง
ใช่หนึ่งเลยแพงสองเราจะเคยได้ยินคำว่าเขาเลี้ยงไข้หรือเปล่าตอนทำน่ะใสพี่บอลแต่พอ